สวัสดีค่ะนิชาครัวบ้านนะคะ คลิปนี้นะคะนี่ก็จะพาทุกคนนะคะมาชมบอนสีนะคะ แล้วก็มีคำถามที่นี่เจอถามบ่อยมากนะคะ เวลาเพื่อนๆมาชมบอนสีที่บ้านนะคะ หรือว่ามีใครสนใจนะคะที่อยากจะแบ่งปันนะคะ ไปปลูกที่บ้านนะคะ ก็จะถามตลอดเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะ บอนสีนะคะ ถึงเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มสวย ไม่แบบ สูงยาวเก้งก้างนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เขาก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะ ทุกคนถึงโตก็ไม่สูงมากนะคะนี่ค่ะ ถ้าสูงนะคะ ใบเขาก็จะแข็งแรงไม่เล็กนะคะ เพราะว่าเราปลูกแบบบ้านๆนะคะ ก็จะมีหลายคนถามนี่เหมือนกันถามเจอคำถามนี่บ่อยมากว่าทำยังไงบอนสีเราถึงเป็นพุ่มนะคะ ไม่แบบสูงโยกเยกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นกอแบบเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้นะคะ เป็น เนี่ยค่ะเขาก็จะแตกพุ่มเต็มกระถางนะคะ ไม่สูงเลยนะคะ มาฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ดูกระถางนั้นค่ะ เดี๋ยวเรานะคะสำหรับนี้เลยนะคะ ที่เขาเป็นพุ่มแบบนี้นะคะหนึ่ง น้องเป็นไม้นอกกระถางนะคะ เขาชอบแบบร่มรำไรนะคะ ทุกคนแดดไม่จัดไม่ร้อนนะคะ จนเกินไปค่ะ ที่นี้ปลูกไว้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะคะ ที่นี้แบบตัดตอนต้นขนุนนะคะ ให้เป็นพุ่มนะคะ เพื่อบังแดดนะคะ ให้ต้นบอนสีของนี้ค่ะสำหรับเคล็ดลับของนี้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่นี้เลยที่จะบอกว่าเฮ้ยต้นไม้ของเรานะคะ ก็จะเป็นพุ่มสวยๆค่ะ ถ้าเราเลี้ยงไว้ในตู้นะคะ เขาก็ค่อนข้างที่จะอาจจะโยกเยกนิดนึงนะคะ ก็อาจจะสูงนิดนึงแต่ของนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นพุ่มแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ที่จะทำให้บอนสีของเรานะคะ เป็นพุ่มสวยๆนะคะ เขาชอบแดดรำไรนะคะ การบำรุงนะคะก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ที่จะทำให้เขาแตกกอเร็วนะคะ ทุกคนสำหรับนี้เองนะคะ ก็แบบบ้านๆนะคะ ทุกคนถ้าดูแบบในกระถางนี้นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ หรือว่าน้ำหมักปุ๋ยคอกเท่านั้นนะคะ ที่ใช้บำรุงสูตรอื่นๆก็จะมีบ้างนะคะ แต่ไม่เยอะสำหรับบอนบ้านๆที่นี่ปลูกไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนก็ตามนะคะ ก็จะมีแค่นี้ค่ะทุกคนเขาชอบแดดรำไรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ปุ๋ยคอกนะคะ ทุกคนที่ใช้ดูแลเลยค่ะ